อืมโอ้ยเจ้ผมจะสแกนก่อน
สแกน ถ้าถ้าสแกนเจอผู้หญิงอาจจะทำยังไง
อ่ะมีเมียแล้วเจ๊ไม่ต้องพูด
<laughs>
ไม่พูดเจ๊
รู้ รู้รู้ว่าแกเป็นคนยังไง
เรื่องคอขาดบาดตายเดี๋ยวผมตายขึ้นมาเจ๊ไม่มีคนจะต่อให้อีก
ให้ผมอยู่เป็นเพื่อน <laughs> ไปเลย
thank you
robot ของฉัน อ้าว
มันจะเอาเอมันจะเอาเอมันจะเอาเอเปิดมาเลยเปิดมาเลยไวเปอร์
นี่ไง สาม
go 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 go
สี่
สี่ตัว
go
ไปละ
สี่ตัว
อืมผิดพลาด
เล็กน้อยเนาะผิดพลาดเป็นการผิดพลาดเล็กน้อย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยกลาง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 มีด้วย
แต่ไม่มีได้
โอ้
อุ้ยอุ้ย
มิดด้วยเหรอ
มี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 ระวัง
Spike planted.
หลังอะเจ๊
เอ้ย
no no no
อ้าว
<laughs> บอล
ยังวะ
กูวางอะไรของกูเนี่ย
เรียบร้อย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โห
Player standing.
มันมันยืนอีกตัวหนึ่งอีกอีกอีกตัวหนึ่งก้มอีกตัว
line up
หนึ่งยืน
line up หลังเลยเจ๊ line up line up line up ฐานฐานเขาเจ๊
Enemy remaining.
line up ฐานเขา
หลังใช่ไหมหลังใช่ไหม
เอาหลังเหรอเอ้าไม่เอ้า
น่ะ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 ไอ้ห่าละ
อะไรละเนี่ย
ไม่ทันแล้วเจ๊
อะไรละเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
อ้าว sorry sorry sorry
<laughs>
นึกว่าแบบเออมันจะ line up แบบเออไป line up Viper ตึงๆเข้าไอ้ตรงนี้เนี่ย
เออ นึกว่าจะ line up
นะ
รอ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 ไปคนคนเดียวเลยคนเดียวโอเคสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย สวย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 
เจ๊มาเจ๊มันมาแล้วเจ๊
ขอปืนกันไม่มีปืนใช้
เจ๊
อ่ะกลับไปช่วยละ
อุ้ย
มากลับมาแล้วใช่ไหม
หืม
เซโรเทกันมาเซโรเท
โอ้โอ้
ระวังระวังระวัง
ไม่ทันละ
ไปไปบ้านหลังกันหมดแล้ว
ไม่
ไม่
นะ
เซดอะเป็น Sentinel
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามันอยู่ด้านหน้า
B B B
บอกแล้วเจ๊ rotate เชื่อผมยังล่ะ
Spike planted.
โทษโทษโทษ
คอนเทนเนอร์เหลือง
โอ้จริง
ไวเปอร์เข้าเลยก็ได้นะ เฮียบอทหน่อย
มันวางสบายไว้ตรงไหนอ่ะ
โอ้โหไอ้สไปซ์เหรอหลังวอ
เออ อ๋ออ๋อ
มีกันเป้งมาให้ด้วยนะทีมนู้นเนี่ย
บอทยิงอะไรวะเนี่ย
Player standing.
บอทแบบงี่เง่ามาก
เออเออแพนแพนแบบแพนแบบนี้ก็โอเคนะเอาเอาเสกแพนแบบเนี้ย
ใช่มันมันทำได้อยู่แล้ว
ใช่ถึงได้บอกให้เอาเสกมา
ปกติโอกาไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่เคยใช้ทีนี้เลยล่ะแล้วก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นคนใช้ทีนี้ สักเท่าไหร่
มาละเจอันตีเลยนะ
เจ๊เจ๊ต้อง ulti แอบแอบเจ๊เจ๊ต้อง ulti แอบแอบตรงนี้
ไม่ทันแล้วเฮีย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 ว อ้าว
<laughs> เฮ้ยกลางกลางกลาง
เอานึกว่า full buy กันเห็น save กันตั้งแต่ตาที่แล้วแล้ว
มีมีมีกลางนะคุณมี
ได้เลยเก็บเก็บของเจได้นะ
เก็บเก็บของน่ะนะเห็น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 ตัว
อยู่อยู่เก็บ Phantom เจเจได้
โอ้ย
Last player standing.
ดูในแมปอะ
โอ้
ไม่รอด ไม่รอด
โอกาสไม่ไปมีนะระวังมีด้วยนะ มันมันมันคนมันมามีตลอด
โอ้ยไม่ได้วะ วอขึ้น
Spike planted.
วอขึ้นพอดีเลยงัดหัวไม่ได้
โอ้ย
ขวามา
Last player standing.
บนโอกาสใช่ไหม
สวย พอแล้วสวยสวยสวย ได้ try ได้ try full buy เลย
ได้เลย
ไม่โดนวะ
โอ้
มุมผิด
เสกเก็บไอ้ลูกแก้วนี้ได้ปะแล้วกลับมา revive ให้ผม มันจะไป B ละเอาเลย
ไปแล้วล่ะเจ๊
ไป B เลยไป B เลย มันไป B หมดละข้างบนซ้ายข้างบนซ้ายขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Yellow container
แตก ไปเลยไปเลยไปเลย
หืม
Defuse หนึ่ง defuse หนึ่งเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ระวังข้างบน
One enemy remaining.
ข้างบนเคลียร์ข้างบนเคลียร์ระวังข้างล่างอย่าไปซ้าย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 เดี๋ยวพี่ไปขวา ข้างหลัง defuse เลย defuse เลยดูให้ดูให้ ทันปะวะ ไม่ทันไม่ทันวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่ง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  วิ่ง
Last player standing.
อ้า
Clutch.
ไม่ทัน
เฮ้ยอีกหน่อยเดียว
Bomb buddy out.
เฮ้ยหืม
ระวังข้างบน ระวังนะโอกาสสั่งเรา
เออเออ
บ้านเนี่ย
หนีตายหนีตาย หนีตาย
บีปะมาบีปะ
ดูกลางกันก็ได้
ไม่ไม่ไม่โอกาสสั่งต้องไปเล่นกับเพื่อนผมดูกลางให้เพราะหน้าที่ผม
เอาเหรอ
กลางมาตัวหนึ่ง
แชมเบอร์คิวจอย
รอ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 
มันเจ้าบีปะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังเข้าหลังเข้า มิดเข้ามิดเข้ามิดเข้าระวัง
Kitchen
Thirty seconds left.
แผ่น
Spike planted.
บี kitchen มีต้องเคลียร์ kitchen ที่วัดกับมันไม่ได้อะเพราะว่าปืน ผมไปเป็น Phantom
ตรงบีอะมีไอ้ตรงเอมีสองตัวนะคุณบี
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
kitchen มีระวังบนหัว
โอเครู้แล้วมันจะเล่นอะไรของมัน
โอเค
อย่างแย่ไอ้สองตัวเนี้ย
รู้แล้วมันจะเล่นอะไรของมัน
อุ้ย ไม่ได้ สวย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 
คุณบิ๊กเดิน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 เร็วเลย สวย
สวยสวยสวย
ไปละ
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่รอดแล้ว ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน save ไปก่อน
เจ๊นี่ไง
ฮะ คุณบิ๊กทำอะไรอะ
เพื่อนดัก ทำไมเนี่ย
อ้อ นึกว่ามันจะวิ่งสวนมาทางนี้
ไม่ใช่เพื่อนวิ่ง
แต่คุณบิ๊ก
เจ๊
เพื่อนเคลียร์ทาง
เจ๊จะเอาไม่ใช่เหรอ
ฮะ นายขอลองหน่อย เหินปะวะ เฮ้ยได้อยู่
น้องเกาน้องเกาขอลองยิงนิดนึงได้ปะแค่แค่นี้เดียวแค่นี้เดียว
อ่ะ
เฮ้ย
เอา Spectre ไหมล่ะซื้อให้
มันก็คือพามแน่
เอาไม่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 โอกาไม่เอาไม่เอาเอาไปเลยเอาไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อเองไม่เป็นไร
เอาไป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 
ขอบคุณนะฮะ
เอาเดี๋ยว เอาเรียบร้อยครับดู
You want to play?
โอ้ you want to pay let's pay
Let's play.
อือหือ
มาตรงนี้แน่นอน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
อุ้ยเฉียด
You should run.
กลางมาตรงกลางมา
ถอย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 
มิดมา
โอ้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 
อืม
มันจะเล่นตัวชิคเก้นอีก
อย่างเงี้ยจบเรื่อง
เข้าไอ้เหี้ยตกใจ เฮล
<laughs>
Viper มาอ้อมข้างหลังอะตกใจหมดดีนะหันหลังไปเจอ
โอ้
bad timing แต่อย่า peek นะทางโน้นมีไอ้
เฮ้ยในในเก็บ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 อยู่นี่
Chamber อยู่
เป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้
One enemy remaining.
โอ้โห
เคลียร์
สไลด์ กระเด็น
Spike down A. thirty seconds left.
กูเมย์ให้อยู่
ไอ
อ่า ตรงที่ตาย
อย่า peek อย่า peek เชียว
ตรงนี้มีแชมเปี้ยน
โอเค ฮะ
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่แชมเปี้ยนนี่
ไม่ใช่ผิดอัน
อ๋อ
ผิดอัน
อ่านี่ก็ไม่ใช่แชมเปี้ยน ไหนอะ
โอ้จบแล้ว
อย่า
ไหน
เอา
peek นะอย่า
อะ
เดี๋ยวแชมเปี้ยน
peek นะ
เอ้า
อย่า peek อย่า peek อย่า
อ๋อ
peek อย่า peek
อะไรนะโอกาส
บอกกันแล้วบอกแล้ว
อ่า
ตาม
วันนี้
เมื่อกี้ฉันทำอะไรเนี่ย
แสดงว่ามันเปลี่ยนปืนไปเมื่อกี้จบแล้ว
ไม่ มันเปลี่ยนมือ มันเปลี่ยนมือไปแล้ว ก็นั่งหาอยู่ไอ้ไอ้นี่
จบแล้ว
อันไหนแชมเปี้ยนแล้วอันนี้ไม่ใช่แชมป์อันนี้ก็ไม่ใช่แชมเปี้ยน
จบแล
แล้วก็แบ้ง
วมันแกล้งคุณโอกาตาม
แล้วก็แบง
แม่นะ
เนี่ย ตอนนี้เราคอนเทนต์นะคอนเทนต์
คอนเทนต์ก้มหาปืนไม่ใช่ดิไอ้อันนี้ก้มหน้าหาปืน
ที่จำ line up ของคิวจอยไม่ได้
โอ้โหสะดุ้งหมด
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้ เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวเคลียร์ yellow ให้ yellow เคลียร์ yellow เคลียร์
อ่า
ไปซ้ายเลยยูไปซ้ายเลย
เฮ้ยเฮ้ยอ่า one container one container
There they are.
One enemy remaining.
ลงมาข้างล่างแล้วนะ
อุ้ยโอ๊ยโอ๊ย
เสกเสกมาข้างล่าง
Last player standing.
โอ้ย ร้อยสี่สี่ไอ้ร้อยสิบสี่ สวย กูกูเจ๊กู
โอ๊ยกดกดกดอ๋อกดไม่ทัน
เจ๊เจ๊เปลี่ยนเป็นภาษาไทยใช่ไหมเจ๊เมื่อกี้
ลืมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ
ไม่เจ๊ภาษาอังกฤษอะถูกแล้วเจ๊เปลี่ยนเป็นภาษาไทย
ไม่ตอนที่พิมพ์ทักแกไงพิมพ์ทักแกตอนหน้าล็อบบี้อะ
เรียบร้อยเจ๊กู
ขอโทษ
บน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 มีบนมีบนมี
ไวเปอร์อย่าพิงมากอย่าพิงมาก
ถอยก่อน
อย่าพิงมาก
โอกาสจะเบรกมันบนมีนะ
ซ้าย
โอ้ยโอ้
สไนบนมีสไนนะ
ซ้ายมาซ้ายมา
อ๋อบน
สวย ระวังออฟระวังออฟ
เอ้ยไปนะ
โหยิงไม่โดนเลย ถ้ามีปืนใหญ่โอกาสว่า
กลับมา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 อย่าอย่า
น่าจะสู้ได้อยู่
กลับมาที่ mid กลับมาที่ mid
Last player standing.
นั้นว่าแล้ว
น้อง
บอกแล้วให้กลับมา
รถติดแล้วล่ะเจ๊
ใช่ไม่น่า rotate นะน่าจะดันแหละเพราะว่าเจเหลือคนเดียวนั่นไง
อ้าว
ว่าละ เจไม่ ulti นะ save ไปก่อน
One enemy
นั่นไง
เอ้า
remaining.
นั่นเดี๋ยวโดนไก่จิกตาย
ขอหัวเราะแบบโปรตุเกสแป๊บนึง
เจ๊อันติเลยก็ได้นะ
แต่อันนี้ก็พอได้อยู่นะถ้าจะกา
จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวรอ
รันตีจริง
การันตีวินดีกว่าเจ๊
ยี่สิบห้าวิสุดท้าย
โปรเจ๊อย่าผิดออกตรงนี้นะตายนะเจ๊ตายนะ เรียบร้อยปล่อยเลยเจ๊
Spike planted.
ๆฮะ
เอ้ารถติดไปแล้วอ่ะ
นั้นว่าละ
ยีด แย่ละ
ความหวัง
แย่ละออฟซะด้วย
ตกแหวกไว้หมดเลย
ออฟตี
ออฟซะด้วย เรามาดูกันนะฮะ
กดดันจังเลย
ไปเลยเจ๊
เอ
เออ
มาดิ้ครับ
ยเอ้ยเอ้ย
เจ๊ไม่เอานะเจ๊คอนเทนต์ปุ่มหลุดเนี่ย
เปลี่ยนภาษาเอาออฟปะ
ไม่ปุ่มหลุดอะเลขสี่เจ๊หลุดอะไม่เอานะเจ๊ไม่คอนเทนต์อย่างเงี้ย
เอามาก็ได้เอามาก็ได้เอามาก็ได้
อ้าวออริจิน
ได้ยินเสียงซีชีสเปรย์
แตกหนึ่ง ก็มาดิ บีบีมาจะเอาบี
โอ้ย
หืม
สวยครับสวย
เข้าเข้าบีนะระวังระวัง
ครับผมครับผม
เสก เสกมันวางมันวางเหมือนเดิมแล้วล่ะ เดี๋ยว
อ้าวอ้าวไปโดน
ฆ่าทีเดียวคือตุยแลกกระสุนนัดเดียวแลกด้วยชีวิต
ใช่ใช่
Player standing.
โอ้โห
อืม
หูฟังดีเนาะพอคุณ
เฮ้ยเสก เอา skin Vandal มาจากไหน
Enemy down.
ซื้อ
อยากได้
Opponent. One enemy remaining.
สวยสวยสวย่
นี
รี
ดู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 
revive เพื่อนเลย revive เพื่อนเลย
โอเปอเรเตอร์แล้วอันเนี้ยโอเปอเรเตอร์
revive เพื่อน revive เพื่อน revive เลย revive เลย
พอดี
revive โอกาตังเลย
สว
สวย
ย
โอ้โหไปกินอะไรมาเนี่ยี
รีวงรีวอะไรไม่มีไม่ต้องม
ให้มันได้อย่างนี้สิ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวริวแบกโอกาสแล้วเนี่ย
ไปโอเปอเรเตอร์กลับมาอยู่ในมือ
ขอ Op ขอ Op Op นี่คือดักได้ดีเลย
Clutch.
ขอ Op
เจ๊ถ้าเจ๊เล่น Op เจ๊มาดักตรงไอ้
I am not just your killer.
บีดีกว่านะเจ๊จริงๆอ่ะ
นั่นแหละเจก็กิน เสกเสกกลับมาช่วยเพื่อนกลับมาช่วยเพื่อน
One enemy remaining.
อุ้ยอื้อหือ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนสวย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 
นั่นนั่นน่ะโอเคสวย
Turret out.
น่าจะเอาโยรุมา ถ้าถ้าเล่นเก่งขนาดนี้
It is over.
สวยงามยอดเยี่ยม ปรบมือ
เนี่ยคุณริวเขามามืดเนี่ยคุณริว มามืดใช่ไหมคุณริว
Last round in the half. Body out.
สุดๆเอ้า
ได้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 เอาไปดูมินให้
เอาไงแน่เนี่ย
คราวนี้เออ
ตรงบีเคลียร์นะเงียบกริบเลย
มันเข้าเอมันเข้าเอโอ้ยระวัง
โอเค
ครับนะ อืมเฮ้ยต่ำไป
Spike planted.
อืม
อุ้ยบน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 
ไม่ตาย เจ็บคู่
You should run. Alarm bot out.
มันอยู่ข้างบนนะมันมันมันอยู่บนในนั่นน่ะระวังโอเคมันลงมาละ ไหว ลงลงอันตีก่อนก็ได้ค่ะ ตรงนั้นแหละคุณเมย์
ข้างบนนี่เหรอ
มันไม่หมายถึงว่าหลบตรงนั้นแหละดีแล้ว ว้า
My double
ตกใจ
เอ้ยหืมแปดสิบ
Last player standing.
อุ๊ย
โหสองตัวคู่แบบ double
เอ้ยเอ้ย
สวย
<laughs> อ๋อ
แต่
นึกว่ายืนอะไร ยืนเลงอ๋อไม่อยู่
Enemy remaining. Switching sides.
สวัสดียามดึกสวัสดีฮะ
Because we're the best.
โอ้โหโล คู่เลยนี่ว่าไวเปอร์กับเศษ
Don't any of you forget that.
แล้วบุกไหนกันต้องถามอย่างนี้ก่อน
คิดงั้นนะ
บุกเอเลยเอ
เข้า เข้า A เพราะว่า
เอนะ
แต่ว่าต้องระวังแท็บคิวจอยกับไซเฟอร์
เอนะอ่าเจ๊แถบคิวจอยจะมีตรงนี้
อ่า
หลักๆแถวเนี้ย
คุณ คุณเอ่อคุณรีวางวางสโมกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คุณรีวางวอลเป็นอยู่เนาะ
ที่
ได้เนาะ
อืม ได้ได้เขาได้อยู่ละ คิวจอยเอ้ย มันเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย
เอาเรื่องอะไรเหรอเจ๊
พี่เช็คเยอะหน่อยระวัง ฝั่งนู้นอะวางบอลเป็น ไม่ได้วางแถบข้างหลัง
หลังกล่องหนึ่ง
ระวังแฟงหลัง
โอ้ยแหลกแหลกแหลกแย่ละอยู่อยู่ฝั่งนู้นเต็มเลย
เอ๊ะ โอ้โหเยอะเยอะเยอะข้างหลังเยอะนะ
อุ้ยเยอะเยอะ ข้างหน้าหมดเลยข้างหน้าหมดเลยข้างหลังไม่มีแฟง Snakebite ไปดิไปไป
นิกอะไรอะเจ๊
ไปหน่อย
Enemy remaining.
สวยสวยสวยโอ้
เอ้ยเอ้า
สวย
โห ไอการยิงใส่เพื่อนนี่คืออะไรวะโยน
สะดุ้งสิเจ๊ถามได้อยู่ดีๆก็มาโผล่ตั้งข้างหน้าเนี่ยเจ๊
เลยเลยเลย
เอาเร็วเลย วางเลยวางเลย ระระระวังนะระวังนะ
แถวนี้แถวนี้แถวนี้เทียบเลย ข้างหลังเคลียร์ สวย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 ฝั่งปืน
One enemy remaining.
ฝั่งนู้นปืนไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
เออ
สวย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 
สวย
ยอดเยี่ยม
คุณโอกาซังจะฆ่าผมแล้ว
โยนระเบิดใส่เหรอ
ไม่เมื่อกี้โดนหัวเม็ดนึงเลยเน้นๆเลยเป้งเลยคุณโอกาตัง
โอเค โอเค ไม่ไม่เป็นไรอ่าเราอาจจะต้องใช้อ่าอาจจะต้องมีการเสียสละบ้างใช่ไหมเพื่อชัยชนะไง
โอกาสสั่งเอาปืนมา อืม
คุณเสียสละได้ใช่ไหม
โอ้
เออ
ยคุณโอกาตัง โหดร้าย
โอโอกาอย่าพูดเหมือนเจ้าดีมสิ
โหดร้าย
<laughs>
จะฆ่าผมแท้ๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอกาสขอโทษโอกาสขอโทษ มันมันโดนหัวเลยเหรอ
โดนสิผมก็ยิงโดนหัวมันเมื่อกี้คุณโอกะ เอาให้มันโดนแขนเมื่อกี้
อ๋อขอโทษค่ะ เฮ้ยฟังฟังฟังนู้นฟังนู้นฟัง รอรอรอลองนี้ก็ได้ลองนี้ก็ได้
เอาชิบหายแล้ว
ไปมา
รอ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 
อุ้ย เสกเอาเรื่อง เสกฝั่งนู้นคือแบกจัดๆอ่ะ สวยสวยอันตีอะไรก็ได้อันตีอะไรก็ได้
หืม
อย่าเลยเจ๊
One enemy remaining.
สวย
เอา หนังอินเดียเฉย
เล่นเพย์ไทม์ดีกว่า
สวยเฮ้ยออฟปะน่ะ
โอ้โหให้มันได้อย่างนี้
อยู่ดีๆ ไอ้
ฝั่งฝั่งนั้นมัน
สิ
ข้างหลังก็โด
ออฟด้วยไง
ไม่เมื่อกี้อยู่ดีๆกลายเป็นเอาเอา
งงอะ
<laughs>
Down to death?
<laughs>
ไม่เมื่อกี้นี่กลายเป็นหนังอินเดียแล้วนะเจ๊นิ่ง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 เลยนะเจ๊เมื่อกี้
เออจริงกระยิงกระดิ่งกระดิ่งนะ
ฮะ
อืม เห็นไหม mark ไว้ให้แล้ว
เข้าได้เลยเข้าได้เลยข้างหลังเคลียร์ สวย
เอ้าเจ็บเจ็บเออ เออเจ็บเออเจ็บ
เฮ้ย โห
เออเจ็บี
กระสุนหมดพอด
เออเจ็บ
อ่า
เออ
พีทพีทโดนไปร้อยสามสิบแล้วจะตายแล้วพีทอะ
อุ๊ยหลังหลัง
อ่าอยู่อยู่อยู่ในสโมกก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไป
อยู่อยู่อย่าพลิกอยู่อย่าพลิก
ใจเย็นเลือดเลือดนายเหลือน้อยนะ
ไม่เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Heaven เปล่าวะ Heaven
ไม่ใช่อะ
เฮ้ย
มันโดนไปร้อยสามสิบแล้วมันจะตายแล้ว
ชุบเองชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยช่วยกันหน่อย ชุบเลยชุบเลยชุบเลย ว้า โอ้โหหลัง Heaven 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 ชัวร์
รอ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 อย่างเดียว
รออีกนิดนึง เอาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเสียละ
ไปละ
สวย
ได้ปืนอะไรกลับมาเมื่อกี้อ่ะ Spectre
Spectre กับ Phantom เราซื้อ Op ได้ตัวหนึ่ง
โอเคไปละ
มันเปิด ulti ปะ
ไป
ลาก่อน
rotate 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 เลย rotate rotate
คุณคุณคุณบิ๊กคุณบิ๊กต้องคุณบิ๊กต้องรีบเพราะว่าสบายอยู่ที่คุณบิ๊ก
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ฮะอ๋อ
ไปละลาก่อน
มาเลยมาเลยมาเลย
ต้องต้องรีบมาเซตกันอะตัวตัวตัวเซตอะ คุณคุณริวเอาเอาเอาไอ้นี่มาเซตได้ปะ
Placing swarm grenade.
วางเลยวางเลย
อืม อืม
Placing
โอ้ยวางบอทได้ห่วยมาก อย่าถามว่าใครเป็นคนวางบอทนะ
อุ้ย อ่ะคิดเช่นหนึ่ง
ระวังระวัง นี่พีคโหดจังวะ
โอกาสไปไม่ได้ละโดนดักสองทาง โห
โหดมากโหดมากโหดมาก
กลางอากาศเลย
Sage killed.
สวย
Placing sentry. Destroyed. Swarm grenade out.
ปืนคุณริวโอกาสรู้สึกว่ามันมันเป็นปืนที่ยิงนิ่งมากเลยอะ
Enemy remaining.
ไอเตาปฏิกรณ์เนี่ยเหรอ
เออ
เฮ้ย
รู้สึกเหมือนแบบมันด้วยความที่ปืนมันหนักอ่ะมันเลยทำให้กระสุนมันดูแบบ
มัน
ใช่
มันไม่เชิงว่าหนักอ่ะ ปืนมันดีอยู่แล้ว
ใช่
ปืนมันลูกกระสุนไม่ค่อยออกอ่ะไม่ค่อยโดดขึ้นไม่ค่อยเหินอ่ะพูดง่ายๆไม่เหิน
เหมือน ไม่ใช่หมายถึงว่าอ่าเสียงเสียงปืนเสียง skin ไง
แน่น
อ๋อเสียงมันหนักๆอะนะ
แน่นดีใช่ไหม
เออ ว่ามันมันมันแน่นๆมันแบบ มันดูเหมือนจะมันดูเหมือนแบบเออ คงทนดีอะ
อืม full buy เลย full buy เลย full buy เลย
บูบายเลยเหรอ
เจ๊เนี่ยฟูบายแล้วเนี่ยเจ๊
เพราะว่า
ได้
Turret out. Bomb buddy out.
ระวัง Chamber
อุ้ย
Chamber คือแบบน่ากลัวมาก snap ยิงตรง heaven เคลียร์ปะ จะได้ peek ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงเจ๊กำลังไล่ที่ให้อยู่
ไม่เคลียร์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 
Reloading.
เสร็จระวัง
โอเคเจ๊เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนะ
Reloading. Satchel out.
เคลียร์เคลียร์ สวยสวยสวย
เฮ้ยโห เราเราเราระวังฐานะนะ
Eliminate.
โอ้
Ah.
Spike down A. One enemy remaining.
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ๊เจ็ดสิบ
ค่อยๆค่อยๆ
สวย
สวย
เจ๊วางสไปค์ก่อนไหม
อะไม่ต้องแล้วเงินเรารวย
ไม่ไม่เอาเงินเพิ่ม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วห้าวิสุดท้าย เกือบไม่ทัน
เอออะไร
นึกว่าจะไม่ซื้อของเห็นมอแต่คุยกับคินดู
สื่อส
ขออย่าเพิ่งสแกนแล้วก่อนแล้วกัน
ใครก็ได้พี่ออกไปหน่อย
มัน ไม่เจ๊มันมันรู้
สแกนสแกนเลยสแกนเลยสแกนตรง heaven หน่อย
ไม่มันนี่มันรู้ไอ้จุดสแกนผมแล้ว
โอเค
มันจะหลบมุมที่สแกนได้อยู่ อืม
เฮ้ยฝั่งมันไม่กล้ามาข้างหลังเราเลยนะ
เนี่ยถ้าจะให้สแกนได้อย่างเงี้ย
ไม่กล้าเอาแฟงเลย
Satchel out.
แพ้อะไรก็ได้แพ้อะไรก็ได้เซตกับดักให้ละ
Placing swarm grenade.
แพ้เลยแพ้เลย
โห
ไปเดี๋ยวดูข้างหลังให้
อุ้ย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 เจ็บ
หลังเข้าเหรอ
ไม่หน้าแชมเบอร์
โอเคไม่เห็น อุ้ย
เฮ้ยมัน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 
เคลียร์เสกหน่อยเคลียร์เสกหน่อยข้างหลัง
ขึ้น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 มาข้างบนนะมันมันมันขึ้นมาข้างบนนะระวัง คุณบีก็ต้องระวัง
Last player standing.
โอ้ไม่มีใครเสียเสกข้างหลังให้เลย เสกคำอยู่ข้างหลังอะผมเข้าไปช่วยไม่ได้ เสียงปืนดังขนาดนั้น
นี่ไงเจ้าของปืนนะเจ๊
Placing sentry. Okay. Wall raised.
หุ้ยหืมสามตัวอยู่ในนี้ มีออฟอ๋อคุณริวเล่นออฟ
โอ้
ปอดยิงอะไรนี้
Spike down B.
ไม่โดนด้วย
ออฟนะ
ไม่ตาย
เฮ้ย
Last player standing.
โอ้ my goodness
Bottom ah, turret down.
อุ้ย
อุ้ยขอโทษ
ไม่ได้เอ็ด
ขอโทษ เอาไม่อยู่จริงๆขอโทษขอโทษ
ไม่อยู่เจ๊
โคตรเท่เมื่อกี้ไอ้ช็อตเมื่อกี้ ฟันเดียวกับฝันดีฮะฝันดีฝันดี
ขอ เอ้า หน่อยเอ้ยขอเมทัลหน่อย
Can someone get this? Thank you.
นี่ต้องซื้อแล้วล่ะจังหวะนี้ skin
Can someone get this?
skin นี้ ทำไม
อืม
โอ้ย rotate รัวรัว rotate rotate จะเข้า mid เหรอ เช็คยากอยู่นะ
ได้ได้ หืม ไม่จริงๆโอกาสจะมาคนเดียว
แตก ขอฮิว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  เสกอยู่ไหน ขอฮิวหน่อย
หมด
เอ้า ไม่นะ แตก
Reloading.
ขอเอ็ดได้ปะงานนี้ ulti คุม site เลยไหมเคลียร์ให้
คุมเลยก็ได้คุณ
พร้อมแพนนะหนึ่งสองสาม
Initiated.
คุณรีบแพนเลยค่ะ แล้วก็แพงกันกั้นเหมือนตอนนั้นเลย
Spike planted.
โอเคโอเค
โอ้ยไม่โดนเลยวะ มือไม่นิ่งกว่าวันนี้
สวยงามคุณบี
สวย ระวังหลัง
One enemy remaining.
เคลียร์
อืม
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Oh!
ข้างบนข้างบนข้างบน ได้อยู่ได้อยู่
They were not good enough.
สวย สวยงามสวยงาม
Once more into battle.
ไม่ไหวอะเจ๊มือไม่นิ่งเลยวันนี้เนี่ย
I'm not tired.
เซตกระดักละมาเลยมาเลยมาเลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เซตให้พร้อมเลยล่ะ แตกหนึ่ง
มัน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 เดิมเลย
เฮ้ย
Enemy spotted.
หลังไซต์มาใช่ปะ
มาเลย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 
Spike carriers down.
สวย
I have the spike.
Spike down B.
แพนหนึ่งแพนหนึ่งแพนหนึ่ง cover ให้อยู่
กำแพงกำแพง
Spike plant destroyed.
โอ้สวัสดีติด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 เล่นไม่ได้
โอ้
อ๋อขอโทษ
Satchel out.
เออไม่นะคุณโอกาอีกแล้ว
อ้า พี่เล่นไม่ได้
Here comes it.
ดันเลยดันเลย ไม่แตก
ดันเลยและกัน
อยู่ชีวิตแกน่าอัปยศมาก
One enemy remaining.
สวยสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัว หนึ่ง
Last player
แต่เหลือ
แคม
คุณคุณ
ละเจ๊
แคมเลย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 
มีคุณมี แคมแคมมันนี้แหละ เฮ้ยปืน
รอสักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่ง
ฮู้
มาละ
ไม่ทันมั้ง สวย
สวย วิ่งเลยวิ่งเลย easy ง่ายๆ
นึกว่าจะได้ได้เห็นหนังตะลุงอีกรอบนึง
สวย
ไม่ใช่สิหนัง อินเดีย
Match point.
มี
เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ
มีเจ๊มีแต่มันปล่อย
โอ้
Turret out.
บอกแล้ว
ดักดักระวังดัก
Enemy spotted A.
โอกาสระวังโอกาส เขายากเขายากเขายากถอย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 
เข้ายากมากแพง
เขายาก ถอยเลยถอยเลยไปบีดีกว่าไปบีดีกว่า ไปมิดเหมือนเดิมปะแบบดักตรงมิดอ่ะ อุ้ย
Enemy spotted mid.
มิดมี ขอฮิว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 เจ็บมากเจ็บมาก
For you.
thank you thank you
You will not kill my ally.
อืม
สวยสวย
ไปให้หมด
สวยสวยสวย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค เจ๊
ไปเลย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 
มันไปดักแล้วเจ๊มันไปดักมันดักเจ๊มันดักแล้ว
ไปเองรอบมันก็ได้นะ
งั้นก็ไปเอ ไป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 มีกระดักให้มีกระดักให้
Sentry.
เสกไปไปคุณมีสไปซ์อ่ะไป ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว อ้อมหลังไม่ได้อยู่แล้วมันเหลือแค่สองคน สวย
ว้าว
อืม
Thirty seconds left.
เดี๋ยวเคลียร์ซ้ายให้อุ้ยซ้ายมี
One enemy remaining.
สวยสวยหยิบปืนเลยหยิบปืนเลยหยิบปืนเลย
ไปไป
แพ้เลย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 น้องดูหลังให้อยู่
เจ๊ไป
คุณบีคุณบีเขาต้องไป cover เขาเปลี่ยนเปลี่ยนปืนแล้วไป
smoke ปิด
cover เขาก็ได้
ไม่ไม่ไม่โอ้ smoke
มีอันติอยู่อะ
Playtime อะไรก็ได้ snake bite ไปก็ได้ ถ้าไม่ออก smoke snake bite ดีกว่าอยู่ช่วยเพื่อนดีกว่า เดี๋ยว mark ให้นะแถวเนี้ยเออถ้าจะ ulti มีอยู่จุดเดียว สวย
สวย
จี จี
Attackers win.
จีจี
มายิงได้ตอนเกม
นี่
รู้สึก
ท้ายๆนั่นเนี่ยโอพีกู
เออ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 
ในที่สุดโคโตกะก็ได้บินสักที
รู้สึกช่วงแรก รู้สึกช่วงแรกอ่าเราเรา drop มากเลยนะ ไอ้ตรงตากันอ่ะ
ช่วงแรกเรากันไม่ค่อยได้
อืมอืม